วันนี้นะคะเราจะทำ ชะอมทอดไข่ ซึ่งจะกินคู่กับน้ำพริกกะปิของเรา ในชะอมทอดไข่นี้พอเราเด็ดชะอมได้ล้างชะอมเสร็จแล้วจึงเอามาเด็ดนะคะพอเด็ดเรียบร้อยแล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดหน่อยนะคะแล้วก็พริกไทยแค่นั้นแล้วก็ตอกไข่ใส่เข้าไปขยำให้มันเข้ากันแล้วนำไปทอดทำไมเราไม่ใส่น้ำปลาเยอะนะก็เพราะว่าเดี๋ยวชะอมตัวนี้จะต้องไปกินคู่กับน้ำพริกกะปิ นะคะถ้าเราใส่น้ำปลาลงไปใน ชะอมมากเกินไปมันรสชาติมันเค็มกำลังดีพอเราไปใส่น้ำพริกกะปิปุ๊บรสมันจะจัดเกินไป นะคะวิธีการทอดวันนี้เราจะทอดเป็นแผ่น แผ่นเดียวแล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม ปกติแล้วชะอมทอดไข่นั้นกินกับน้ำพริกกะปิก็ได้กินกับแกงส้มก็ได้นะคะ แต่การที่จะกินกับแกงส้มนั้นเราต้องเอาชะอมทอดไข่ใส่ถ้วยไว้แล้วจึงตักน้ำแกงส้มใส่ ไม่เหมือนกับทำแกงส้มทั่วๆไปที่เทใส่ลงไปใน น้ำแกงส้มเลย ใส่พริกไทย นิดนึงนะคะแล้วก็ น้ำปลาหน่อยหนึ่งไม่ต้องเยอะ นะคะ พอแค่นี้ อันนี้ใช้ไข่ไก่3ฟองแต่ว่าเป็นไข่ไก่เบอร์เล็กนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเอาน้ำมันใส่กระทะตั้งไฟให้ร้อนแล้วก็ทอดชะอมกันกระทะใบนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันก็ทอดได้นะคะแต่ว่ามันจะไม่ค่อยอร่อย เราก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะรอพอน้ำมันร้อนเราก็จึงใส่ ไข่ ลงไป
อ่ะพร้อมแล้ว
เทชะอมลง ในกระทะ ถ้าต้องการไข่มากขึ้นกว่านี้ก็เติมลงไปอีกฟองหนึ่งนะคะเขี่ยให้ชะอมหนาบางตามที่เราต้องการ เวลาทอดเนี่ยไม่ว่าจะทำไข่เจียวหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ต้อง เขี่ยไข่ ไม่งั้นมันจะไหม้ตรงก้นเขี่ยไปเขี่ยมาเนี่ยได้แต่ก็ต้องรอจนกระทั่งมันอยู่ตัวก่อนนะถึงเขี่ย
ไปวนไปวนมาเงี้ยใช่ไหมแม่
ค่ะ มันจะได้ แล้วก็ดูด้านล่างว่ามันได้หรือยังเนี่ยยังไม่ได้ก็รอสักครู่หนึ่งสุกแล้วจึงกลับไข่ รสชาติของชะอมทอดไข่ถ้าเราจะมากินกับแกงส้มหรือกินกับน้ำพริกกะปิเราไม่ควรให้รสมันจัดจนเกินไปเมื่อไข่สุกนะคะก็ปิดไฟ นะคะแล้วก็ตักขึ้นใส่เขียงไว้รอได้เลย นะคะเย็นนิดนึงเราค่อยตักขณะนี้มันยังร้อนอยู่นะคะค่อยตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเอาไว้ทานกับน้ำพริกกะปิค่ะ หลังจากที่ชะอมเย็นแล้วนะคะเราก็ตัก นะคะ ขนาดพอคำ นะคะ แต่เขามีวิธีการทอดอีกแบบหนึ่งที่เราจะไม่หั่นแบบนี้ก็คือเราต้องจับ ชะอมที่ผสมไข่แล้วเป็นชิ้นเล็กๆแล้วลงไปทอด
อ๋อมันเป็นคำๆเหมือนหมูทอดเนี่ยเหรออ๋อ
ใช่ใช่ ก็จะเป็นแบบนั้นแต่ก็ไม่ใช่จะคำเล็กก็ทำแบนๆนิดนึงแล้วก็ทอดจนสุกก็ เวลาตักทานก็ คนละหนึ่งแผ่นหนึ่งแผ่น แล้วก็ เราไม่ต้องเอามาหั่นแบบนี้ ตัก ใส่ ถ้วย นะ เสร็จชะอมทอดไข่